เหลือไม่มีอะไรแล้ว
สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณลูกค้าและคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะคะ กลับมาเจอกันกับเซลล์หนูเล็กที่ช่องหนูเล็กรถมือ2นะคะ วันนี้ก็อยู่กันที่เดิมเลย บริษัทเพชรยนต์สำนักงานใหญ่ซอยเสรีไทย 68 แยก 1 มีนบุรีเขตกรุงเทพมหานครนะคะสำหรับวันนี้ค่ะอยู่กันที่โกดัง 3 เป็นโกดังเก็บรถเข้าใหม่นะคะ หรือว่าเป็นโกดังที่เก็บรถก่อนที่จะมีการปรับสภาพนั่นเองนะ ตัวรถวันนี้ที่จะแนะนำกันนะคะ เป็นรถครอบครัว 7 ที่นั่งนะคะตระกูล ISUZU นะสำหรับคันนี้เป็นตัว ISUZU MU-X 1.9 ขับ 2 ปี 2018 ราคาตั้งขายนะคะ 699,000 บาท มาพร้อมเลขไมล์ไม่ถึงแสนนะสำหรับคันนี้เลขไมล์ของเขาอยู่ที่ 97,000 เท่านั้น ลูกค้าท่านใดสนใจอยากได้รถครอบครัว 7 ที่นั่งแบบนี้ไว้ครอบครองติดต่อเข้ามาได้เลย เบอร์ 0933892888 เบอร์นี้เบอร์หนูเล็กเองนะคะ แอดไลน์เข้ามาหรือจะโทรเข้ามาสอบถามรายละเอียดตัวรถได้เลย เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของรายละเอียดตัวรถคันนี้กันก่อนเลยนะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะสำหรับคันนี้เป็นตัว 1.9 เป็นตัวเริ่มต้นของตัว MU-X คันนี้นะคะ ปี 2018 โฉมหน้าด้านหน้านะคะ ดวงไฟ คันนี้ได้เป็นไฟแบบโปรเจคเตอร์เลนส์นะคะ มีไฟ daytime ไฟเลี้ยวอยู่ในชุดโคมเดียวกันนะคะ ติดตั้งมาจากโรงงานเลยนะคะ แล้วก็ด้านล่างคันนี้เนี่ยมีเบ้าสำหรับติดตั้งไฟตัดหมอกแต่ยังไม่ได้ใส่มาให้เนื่องจากว่ามันเป็นตัวเริ่มต้นนั่นเอง โฉมด้านหน้ากระจังด้านหน้าของเขานะคะ ก็จะเป็นตัววัสดุแบบนี้นะ จะยังไม่ใช่โครเมียมนะคะ ตัวโลโก้อีซูซุอยู่ตรงกลางนะคะ เป็นวัสดุโครเมียม เลขทะเบียน 6กล9798 คันนี้เลย เลขทะเบียนสวยด้วยนะ ในส่วนของตัวล้อนะคะ อ่ะคันนี้ก็เป็นล้อเดิมนะคะ จากโรงงานล้อ Isuzu นะ ได้ตัวยางเป็นยางกู๊ดเยียร์ไป รหัสยางนะคะคันนี้เป็นรหัส 245/70R16 สัปดาห์ยางคันนี้นะคะลูกค้าค่ะได้เป็นสัปดาห์ยางที่ เจอละ 42 นะคะ สัปดาห์ที่ 42 ปี 2021 นะ ตัวยางคันนี้ถือว่ายังโอเคนะคะยางหน้ายางยังเหลือๆนะ ใช้ได้อีกยาวๆเลยนะคะ ช่วงล่างนะคะ เครื่องเดิมๆ ช่วงล่างแน่นๆ เหมือนเดิมนะ ตามสไตล์อีซูซุเขานะ คันนี้ไม่ใช่รถจมน้ำนะ ไม่ใช่รถพลิกคว่ำเตียงกาน้ำท่วม โครงสร้างเดิมรับประกันได้เลยนะ ตัวราวบันไดเขาก็มีริ้วรอยน้อยมากนะคะ ตามปีการใช้งานนะ ถือว่ายังอยู่ในสภาพที่โอเค กระจกมองข้างเป็นสีบรอนซ์เงิน สีเดียวกันกับตัวรถเลยค่ะ มาพร้อมกับตัวไฟเลี้ยวที่ติดมาข้างกระจกแบบนี้นะ คันนี้ติดคิ้วกันสาดให้เรียบร้อย 4 บาน พร้อมกระจกบานเดิมแท้จากโรงงานและติดตั้งในส่วนของตัว ฟิล์มมาให้แล้วเรียบร้อยนะ นี่กระจกบานเดิมของเขาเลย มือเปิดคันนี้นะคะ จะเป็นสีเดียวกันกับตัวรถนะ สีบรอนซ์เงิน ด้านหลังนะคะด้านหลังของเขาก็ไฟเบรกดวงที่3นะติดตั้งมาตรงนี้ แล้วก็ในส่วนของคิ้วฝากระโปรงนะคะ ตกแต่งด้วยวัสดุโครเมียมเช่นกัน พร้อมกับตัวดวงไฟนะคะที่เป็นไฟ LED นะพร้อมกับตัวโลโก้ MU-X ตรงนี้เลย ด้านล่างติดตั้งไฟทับทิมมา 1 คู่นะคะคันนี้ ถือว่ารถอยู่ในสภาพที่โอเคใช้ได้เลย แต่ว่าเนื่องจากเป็นตัวเริ่มต้นนะคะ ออปชันอาจจะไม่ค่อยมีอะไรมาก เดี๋ยวเราดูภายใน สำหรับคันนี้ภายในเนี่ยจะคุมโทนสีดำนะคะแผงประตูดำตัวเบาะดำโครงสร้างนะคะก็เดิมๆมาจากโรงงานนะคะอย่างที่เรียนแจ้งเลยว่ารถของเราเนี่ยการันตีในเรื่องของตัวโครงสร้างลูกค้ามั่นใจได้เลยนะบริษัทเพชรยนต์คัดรถสวยคุณภาพเกรดเอแน่นอนนะคะตัวเบาะนะคะลูกค้าจะได้เป็นเบาะผ้าสีดำเดินด้ายตะเข็บสีขาวแบบนี้ไปคันนี้ยังไม่ได้ปรับสภาพนะคะลูกค้าค่ะตัวเบาะอาจจะเห็นมีคราบอยู่แต่เดี๋ยวมีการปรับสภาพออกมาดูสวยใหม่แน่นอนตัวกระจกมองข้างเนี่ยก็จะเป็นปรับ ไฟฟ้าแบบนี้นะคะ พวงมาลัยนะคันนี้ได้เป็นพวงมาลัย แบบ3ก้าน อ่ะเดี๋ยวเราสตาร์ทให้ดูในส่วนของตัวเลขไมล์ เสียงเครื่องนิ่งเรียบนะคะเดินดีไม่มีสะดุดนะคะเลขไมล์นะคันนี้ เมื่อตอนต้นคลิปหนูเล็กแจ้งเลขไมล์เท่าไหร่อะลูกค้าคะ หนูเล็กน่าจะแจ้งเลขไมล์ผิดนะ เลขไมล์คันนี้นะคะจะอยู่ที่ 159,213 กิโลนะสำหรับตัวเลขไมล์ ขอเปิดแอร์สักนิดหนึ่ง แล้วก็ในส่วนของตัวระบบภายในนะคะบริเวณคอนโซลก่อนเลยคอนโซลก็จะเป็นสีดำนะมาพร้อมกับตัวกล่อง cool box มีตู้เย็นในรถนะคะมาให้ เครื่องเสียงนะคะอันนี้คืออย่างที่บอกเนาะว่ามันเป็นตัวเริ่มต้นเครื่องเสียงก็จะเป็น ใส่แผ่นได้นะคะแล้วก็เปลี่ยนโหมดรับสายวางสายนะคะสามารถเชื่อมต่อตัวนี้บลูทูธรับสายวางสายได้เชื่อมต่อ USB ได้นะคะแต่ว่าคันนี้จะไม่มีหน้าจอไม่มีกล้องถอยเป็นตัวเริ่มต้นอันนี้เชื่อมต่อบลูทูธ MP3 แบบนี้ได้เลยตัวแอร์เป็นแอร์แบบอนาล็อกปรับได้4ระดับด้วยกันมาพร้อมตัวเกียร์ที่เป็นออโต้นะคะเป็นออโต้ มี shift lock ตรงนี้ด้วย มีที่วางแก้วลงแก้วน้ำให้นะคะแล้วก็ในส่วนของ เดี๋ยวดูหลังคาหน่อย ลักษณะหลังคานะคะก็ไม่มีรอยนะไม่มีแบบ ยันเยินอะไรอย่างนี้ไม่มีนะคะไม่มีจารึกอะไรเอาไว้เลยนะหลังคานี่คือเกลี้ยงเกลาสะอาดสวยงาม ที่บังแดดนะคะประมาณนี้ ถือว่าได้รถนะคะ รถ 7 ที่นั่ง รถครอบครัวเนี่ย ในราคาที่สบายๆนะคะ ออปชั่นไม่หวือหวาเท่าไหร่ แต่ถือว่า ทั้งสมรรถนะนะคะ แล้วก็ ราคานะคะ ถือว่าโอเค จับต้องได้นะคะ นี่ ด้านหลังเบาะนั่งนะคะ 7 ที่นั่งแบบนี้ ตัวเบาะก็เบาะเดิมๆนะคะ เบาะเดิมๆ เบาะผ้าเดิมๆจากโรงงาน ตรงกลางเบาะนะคะ มีที่พักแขนวางแขนให้ ถ้าเป็นรุ่นที่มันออปชั่น เพิ่มขึ้นมากว่านี้หน่อยเนี่ย มันจะมีจอนะ ที่เป็นจอกลางจอใหญ่เลยตรงนี้ แต่ตัวนี้มันเป็นตัวเริ่มต้นก็เลยจะยังไม่มีเนาะ เน้นในส่วนของการขับขี่มากกว่านะ เดี๋ยวเราดู เบาะนั่งแถวกลางนะคะ ให้ดูอีกทีนึง สำหรับตัวเบาะนั่งแถวกลางนะคะ ก็เป็นเบาะเดิมแท้จากโรงงานของเขาเวลา พับลงมานะ ก็จะประมาณนี้นี่ ประมาณนี้เลย หรือเบาะนั่งแถวสุดท้ายนะคะ มันสามารถ พับปรับได้อ่ะ อันนี้ตัวเบาะตรงกลางเขาเนี่ยมันสามารถยกแบบนี้ได้นะคะ ยกแบบนี้ได้ แล้วก็เบาะนั่งด้านหลังของเขานะคะ ก็มีแอร์แยกมานะ แถวสุดท้ายมีแอร์แยกมา แถวกลางมีแอร์ปรับระดับตัวแอร์ได้นะคะ ประมาณนี้เลยนะสำหรับ ตัว ISUZU MU-X 1.9 ขับ 2 คันนี้นะคะ ปี 2018 ราคาขาย 699 คันนี้เนี่ยผ่อนนะคะ อยู่ที่ประมาณ 12,000 ฟรีดาวน์ลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อมาได้เลยนะสำหรับคันนี้ยังไม่มีเจ้าของยังว่างอยู่นะคะ โปรโมชั่นนะคะ ช่วงเดือนนี้ยังมีอยู่ในส่วนของตัวส่งฟรีรถสไลด์นะคะ ช่วยผ่อน 6 เดือนก็ยังมีลูกค้าท่านใดที่อยากจะเล่นโปรอะไร หรืออยากจะสอบถามรายละเอียดเกี่ยวกับ ตัวของแถมนะคะ หรือว่าการจัดไฟแนนซ์นะคะ ลูกค้าสามารถติดต่อหาหนูเล็กได้เลยสำหรับวันนี้ลูกค้าที่อยู่ในคลิปวิดีโอนี้ของหนูเล็กกดไลค์กดแชร์ Subscribe ติดตามไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดทุกการอัปเดตวิดีโอคลิปเลย วันนี้เดี๋ยวขอตัวลากันไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ